สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่โทรหาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะ มาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะพี่จ๋าองค์แรกจ้ะพี่จ๋าไม่อยากจะพูดจ้ะพี่เป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ เปิดมาข้างในนะคะ พี่ขาจะหลงรักเต่าค่ะพี่เต่าปูหลิวจ้ะเห็นไหมคะพี่นะคะปราศจากหนี้สินร่ำรวยเงินทองจ้ะพี่จ๋าเหรียญพญาเต่าเรือนจ้ะพี่จ๋ารุ่นปลดหนี้นะคะ เป็นปู่หลิวจ้ะพี่จ๋านะคะ วัดไร่แตงทองจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋ามีพศนะคะ พี่นครปฐมนะคะ พี่พศสองห้าสามหนึ่งจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเต่าปูหลิวนี่นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเองจ้ะพี่ พร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงสวยๆเหมือนแม่ค้าเลยนะคะ พี่ขานะคะ ใต้ถังฝั่งนี้ก็จะเป็นยันนะคะ พี่ตามสภาพเลยนะคะ พี่นะคะ อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นเต่าปูหลิวนะจ๊ะพี่เป็นเต่าปูหลิวนะคะ พี่รายการนี้นะคะ พี่พร้อมกล่องนะจ๊ะพี่จ๋าพร้อมกล่องจ้ะพี่จ๋าวินาทีทองนะคะ พี่ช้าหมดอดนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะว่ามีแค่กล่องเดียวจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ พี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ พี่ขานะคะ รุ่นไหนนะคะ พี่รุ่นปลดหนี้จ้ะพี่จ๋าใครเป็นหนี้ก็เช่าได้นะคะ พี่ผมจะได้ปลดหนี้จ้ะพี่นะคะ นะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้าเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดค่ะพี่เป็นตะกรุดพร้อมข้อมือหลวงปู่สุขจ้ะพี่นะคะ รายการนี้จะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ พี่เป็นข้อมือนะคะ พี่ขาตามสภาพนะคะ พี่ขานะคะ ข้างๆจะมีรอยจานหลวงปู่สุขนะคะ พี่รายการนี้นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ค่ะดาบค่ะไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะมีรอยจานจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พี่มีรอยจานนะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะเป็นตะกรุดจ้ะไม่ทราบเหมือนกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าๆนะคะ พี่ไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาตามสภาพนะคะ ตามสภาพกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ รายการนี้นะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะมีห่วงให้ด้วยสามห่วงจ้ะด้านในจะมีรูปหล่อพ่อเดิมพร้อมมีดสาลิกานะคะ พี่นะคะ พร้อมเชือกค่ะพี่ตามสภาพค่ะพี่ขานะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นมีดสาลิกานะคะ พี่พร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่มีห่วงให้สามห่วงจ้ะรายการนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นหลวงปู่หมุนนะคะ พี่จะเป็นเหรียญปู่หมุนนะคะ พี่ขารุ่นเงินพันล้านนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ เขียนว่าเหรียญหล่อโบราณนะคะ เนื้อโลหะระฆังเก่าค่ะพี่ขาอายุหนึ่งหนึ่งร้อยปีมั้งคะหรือว่าสามร้อยปีอ่ะสามร้อยปีจ้ะพี่จ๋า วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษจ้ะพี่จ๋าเปิดมาก็จะเป็นเหรียญปูหมุนสามองค์เลยจ้ะนะคะรายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญปูหมุนสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นปูหมุนวัดบ้านจานนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ สนใจยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะนะคะมีอยู่สามองค์นะคะพี่ในกล่องเดียวกันนะคะ หนึ่งพันสามร้อย สอง ขอโทษจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นกล่องกำมะหยี่สีเขียวกับพี่จ๋าเขียนว่าหลวงปู่ดูนะคะพี่ในกล่องจะมีอยู่สามองค์อย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ในกล่องจะมีสามองค์อย่างนี้นะคะพี่ขานะคะกล่องนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าอันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะคะพี่นะคะ หนูว่าน่าจะเหมือนเหมือนกันเลยค่ะพี่นะคะในกล่องเดียวค่ะพี่นะคะ เนื้อเหมือนกันเลยค่ะพี่นะคะดึงไม่ออกเล็บสั้นจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะเขียนว่าหลวงปู่ดูนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าจ๋าส่วนอันนี้เขาเรียกว่าชูชกนะคะพี่ชูชกค่ะพี่ขาใต้ฐานจะต่อโค้ดเลขสามจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่นะคะรายการนี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าชูชกหลวงปู่ทิมนะจ๊ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นภาพหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เป็นภาพหลวงพ่อกลวยนะคะพี่พร้อมมีตะกรุดอยู่หนึ่งดอกนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพร้อมมีตะกรุดอยู่หนึ่งดอกนะคะพี่นะคะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรจ้ะด้านบนจะเป็นสมเด็จปกโพด้านล่างจะเป็นแหวกม่านจ้ะส่วนด้านหลังจะเป็นศิวลีจ้ะรายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ สมเด็จปกโพนะคะแล้วก็สมเด็จแหวกม่านนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ขอไว้ที่อ่าเจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่อันนี้ค่ะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะเป็นเกลียวๆอย่างนี้นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นพระ งั่งตาแดงจ้ะ เป็นพระงั่งตาแดงนะคะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่นะคะ ศูนย์หกห้าป่ะ เนี่ยค่ะ รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระง่างตาแดงนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนปุถิมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะ พี่หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะด้านหลังก็จะมีผ้านะคะ พี่แล้วจะมีตะกรุดอยู่สี่ดอกนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีตะกรุดอยู่ทั้งหมดห้าดอกแล้วก็แผ่นทองหนึ่งแผ่นจ้ะพี่นะคะ ตรงหน้าอกลงหลวงปู่ทิมนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นแม่ชีบุญเรือนจ้ะพี่มาในกรอบพลาสติกจ้ะพี่จ้ะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสำหรับแม่ชีบุญเรือนจ้าเหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่รายการนี้นะคะ พี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเจ้าสัวปู่บุญจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋ารายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะอันนี้จะเป็นพระกิ่งเจ็ดรอบวัดบวรจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ด้านหลังจะมีต่อโค้ดเลขเจ็ดนะคะพี่ถึงเรียกว่าพระกิ่งเจ็ดรอบวัดบวรนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้าเป็นพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะจะมีรูตรงกลางนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะคะเชือกพันเก่าๆจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ตามสภาพนะคะต่อโค้ดเลขสามนะคะพี่นะคะเขียนว่าวัดละหารไร่นะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะชินราชจ้ะพี่จ๋าชินราชองค์นี้นะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นพระพุทธชินราชจ้ะส่วนรายการนี้รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางก็แค่ห้าสิบบาทเองนะคะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าสินค้าให้ฟรีจะขอโทษจ้ะองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายหลังยันนะคะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อที่ไหนสร้างนะคะพี่นะคะรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ปลายทางคิดแค่ห้าสิบบาทจ้ะองค์จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปนะคะพี่ อี พี นี้มีทั้งเหรียญมีทั้งรูปหล่อนะคะพี่ขาจะปิดจะจะปิดเหรียญจะปิดรูปหล่อก็แจ้งได้นะคะพี่ขาห้าร้อยบาทเช่นกันจ้าเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลังยันอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะคะห้าร้อยบาทจ้าพระนปกปู่ทิมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นเหรียญพระนปกปู่ทิมนะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จเก่าจ้ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวจ้ะอ่าคุณแผนกับพี่ขาคุณแผนปุทิมด้านหลังจะเป็นเหรียญพระหน้าปกนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นเหรียญพระหน้าปกนะคะด้านหน้าจะเป็นขุนขุนแผนปุทิมห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาคุณแผนเช่นกันจ้ะพี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าขุนแผนไผ่ผาซีกหรือเปล่านะคะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญจ้ะเหรียญพ่อทวดจ้ะ ด้านหลังจะเป็นปู่ทิมจ้ะเริ่มกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญลงอ่าลงเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่เป็นพลาสติกนะคะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพ่อกันจ้ะปิดตาพังพกาจ้ะพี่จ๋าเป็นกระไหลทองนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ได้มาสององค์นะคะพี่อันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์ที่สองก็เช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตาพังปากกาเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ มันจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแดงค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะพี่นะคะ รายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกจ้ะ เหรียญปู่สูตรวัดกาหลงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะปิดตาฝังตะกรุดจ้ะพี่อันนี้หกร้อยบาทจ้ะหลังแบบนะจ๊ะนะคะเป็นหลังแบบนะคะพี่พ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะองค์จะเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่จ๋านะคะหลังหนังสือนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะหลังหนังสือนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อี พี นี้มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะสวัสดีค่ะ